หญิงสาวคนหนึ่ง เธออาศัยอยู่ลำพังกับแมวดำตัวหนึ่ง มันเป็นเหมือนครอบครัวเดียวที่เธอมี ทุกค่ำคืนแมวดำจะนอนขดตัวเงียบๆ ข้างเตียงเธอเสมอ แต่ค่ำคืนหนึ่ง ชีวิตของหญิงสาวก็เปลี่ยนไป มีคนร้ายบุกเข้ามาในบ้าน และฆ่าเธออย่างโหดเหี้ยม ทิ้งร่างเธอไว้โดยไม่มีใครรู้ บ้านทั้งหลังกลับสู่ความเงียบแต่คืนนั้นเอง ฆาตกรที่ก่อเหตุก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงเล็บแมวข่วนพื้นไม้ ดังตามหลังเขาในความมืด ไม่ว่าเขาจะหันกลับไปดูกี่ครั้ง ก็ไม่เห็นอะไรเลย นอกจากเงาดำที่กระโจนใส่อย่างเงียบๆ คืนต่อมา ศพของฆาตกรถูกพบในตรอกแคบๆ บนตัวเต็มไปด้วยรอยข่วนของเล็บสัตว์ และเลือดที่เขียนเป็นรอยว่า เพื่อเธอ หลังจากวันนั้นไม่มีใครเห็นแมวสีดำตัวนั้นอีกเลย แต่ในค่ำคืนที่ฝนพรำคนที่กำลังเดินผ่านบ้านหลังนั้น จะได้ยินเสียงกรงเล็บแมวข่วนพื้นไม้ เหมือนแมวตัวนั้นกำลังจะออกล่า เพื่อตอบแทนคนที่เคยรักมัน คุณเคยได้ยินเรื่องนี้ไหม?